สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะพี่น้อง จะพามาทำพริกหยวกผัดกระเทียมดองนะคะ เป็นเมนูที่เยาบ่ได้เฮ็ดมาโดนเติบเกือบปีแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีกระเทียมดองค่ะพี่น้อง เป็นกระเทียมหัวเด้อค่ะ บ่แม่นกระเทียมโทนค่ะ พริกหยวกหั่นเป็นเส้นนะคะพี่น้อง แล้วก็หมูสับ กระเทียมสับ แล้วก็ไข่ค่ะพี่น้องนะคะ เมนูนี้เยาเคยเฮ็ดเมื่อปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้ว เฮ็ดเป็นพริกชี้ฟ้านะคะ เพราะว่าตอนนั้นเจ้านายกินเผ็ดบ่ได้นะคะ พริกชี้ฟ้าก็แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง มีความหอมอยู่ แต่ว่าตัวพริกอ่ะมันจะมีความเหนียวกว่าพริกหยวกค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเป็นเปลือกหนาๆนะคะ แต่ว่าสรุปนี่คือพริกหยวกดีสุดค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ ผัดฮ้อนๆ กินกับข้าวสวยก็แซ่บ หรือว่ากินกับข้าวต้มก็แซ่บค่ะพี่น้อง เมนูนี้นะคะ เยาบ่ฮู้ว่าเพื่อนๆเคยกินบ่ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นเป็นคนสอนเองค่ะพี่น้องนะคะ เจ้านายผู้เฒ่าที่เยาดูแลอยู่ซุมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ลาวเคยสอนวิธีนี้เฮ็ดตั้งแต่เมื่อเยามาอยู่แรกๆใหม่ๆค่ะ จากนั้นค่ะใส่ไข่ลงไป ไข่หนึ่งฟองหรือว่ามากหน่อยแล้วแต่เฮาค่ะ แล้วแต่ปริมาณของเครื่องค่ะ ว่าถ้ากินกันหลายคนผัดหลายก็ใส่ไข่หลายได้เลยค่ะพี่น้องนะคะ แต่ของเยาผัดประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ยีไข่ให้สุกเลยค่ะ จากนั้นค่ะใส่หมูสับลงไปค่ะ นะคะ เวลาใส่หมูสับค่ะพี่น้อง เอาไฟกลางเลย กลางเลยค่ะพี่น้อง บ่แม่นไฟอ่อนนะคะ ไฟกลางเลยค่ะ เพื่อไม่ให้หมูเรากระด้างนะคะ ถ้าเราเอาไฟแฮงๆปุ๊บนะคะ หมูเราสิกระด้างนะคะ ยีให้หมูร่วนๆ พอหมูสุกค่อยเปิดไฟแฮงค่ะพี่น้อง อันนี้จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะพี่น้อง ถ้าแบบว่าไฟแฮงๆใส่จวดลงไปน่ะ ตัวเนื้อหมูมันสิแข็งๆอะค่ะพี่น้องนะคะ มันจะไม่นุ่มแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่กระเทียมดองกับพริกหยวกลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่อย่างละนิดละหน่อย ผัดออกมาได้จานใหญ่เติบอยู่เด้อพี่น้องนะคะ แบบนี้จะผัดใส่แหนมก็ได้ด้วยค่ะพี่น้องนะคะ พริกหยวกผัดแหนมก็อร่อยค่ะ แต่ว่าเจ้านายเขาเจ้าบ่กิน เขากินแบบนี้ค่ะ นะคะ ของตัวกระเทียมดองมันจะมีความเปรี้ยว ความหวาน ความเค็มในตัวด้วยค่ะพี่น้อง เวลาปรุงเฮาก็ยั้งมือนิดนึงค่ะ ค่ะ ผัดให้สุกเลยค่ะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ เติมน้ำอีกสักหน่อยค่ะ การเติมน้ำเฮ็ดให้พริกเฮาสุกดีขึ้นนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มปรุงค่ะ ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ อย่างละนิดละหน่อยค่ะพี่น้อง เมนูนี้อย่าฟ้าวลงมือหนักค่ะ เพราะว่าถ้าลงมือหนักๆ แล้วมันสิจัดเลยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ อาจจะบังกล้องแน่ ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นผัดไปเรื่อยๆ ให้เข้ากันค่ะนะคะ ถ้าเฮาคนหลายไข่เฮาก็สิแหลกนะคะ พยายามคนแบบค่อยๆ เบาๆ นิดนึงค่ะ จั่งซี้ค่ะ หอมพี่น้อง หอมหอมนะคะ สมัยก่อนน่ะเยาเฮ็ดเรื่อยอยู่ เฮ็ดดู๋อยู่ เพราะว่าเจ้านายเขาเจ้ากินเผ็ดได้นะคะ มาหลังๆ นี่กินเผ็ดบ่ได้ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วทีนี้เยามาเห็นพริกหยวก แล้วก็ซื้อกระเทียมมาตั้งสองกระปุกนะคะ ก็เลยมาผัดเบิ่งค่ะ พริกหยวกเวลาเฮาดับความเผ็ดค่ะ ให้เอาไปแช่น้ำเกลือเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดบ่กินเผ็ดนะคะ ซอยๆ แล้วแช่น้ำเกลือสัก 5 นาทีค่ะ มันจะดับความเผ็ดได้นะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใดกินเผ็ดบ่ต้องไปแช่ค่ะพี่น้องนะคะ เอากินเลยค่ะ แต่เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อน แซ่บ ขอเติมเค็มอีกนิดนึง เพราะอยากกินเค็ม ขอบอกว่าในตัวกระเทียมนะคะ มันจะมีความเปรี้ยว ความหวาน ความเค็มนะคะ มีครบรสแล้วนะคะ ความเปรี้ยวสตัดความเลี่ยนนะคะ ของหมูใส่ได้เลยค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าพริกหยวกมีความเผ็ดนิดๆ ค่ะพี่น้อง เยาบ่มั่นใจว่าเจ้านายสิกินได้บ่นะคะ ขนาดเยาแช่น้ำเกลือออกก็ได้ค่ะ แต่ว่าให้สำหรับพวกเฮาก็แบบบ่มีความรู้สึกหยังดอกค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง พริกหยวกผัดกระเทียมดองนะคะ เดี๋ยวเยาใส่จานให้ดูค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ อาหารไทยง่ายๆ ค่ะ พริกหยวกผัดกระเทียมดองค่ะพี่น้อง รสชาติจะออกมีเผ็ดของพริกแหน่นิดนึง หอมๆ ค่ะ แล้วก็ความเปรี้ยวหวานเค็มของกระเทียมดองนะคะพี่น้อง แล้วจะมีหอมไข่นะคะ เมนูนี้ค่ะ แนะนำว่าอย่าเพิ่งปรุงหนักนะคะพี่น้อง ให้ปรุงค่อยๆ ก่อนค่ะ ค่อยๆ เหยาะ ค่อยๆ ชิมก่อนค่ะ เพราะว่าในตัวกระเทียมดองมันจะมีทั้งความเค็ม ความเปรี้ยว ความหวานนะคะ ที่จริงนะ ผู้ใดบ่กินรสจัดบ่ต้องปรุงหยังเลยก็ได้ค่ะพี่น้อง เอาความนัวของกระเทียมดองอย่างเดียวเอาอยู่ค่ะนะคะ แต่สำหรับเยาใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึง เพราะว่าเป็นคนที่กินรสจัดนะคะ และทีนี้เจ้านายเขาเจ้าสิกินกับข้าวต้มนะคะ ก็เลยจะทำจัดไว้หน่อยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หอมๆ นะคะ กำลังฮ้อนๆ ค่ะ เป็นเมนูที่เยาบ่ได้เฮ็ดมาโดนเติบ เพราะว่าเจ้านายเขาเจ้าบ่กินเผ็ดนะคะ ทีนี้เยาเสียดายกระเทียมค่ะพี่น้อง กระเทียมดองซื้อมาสองกระปุก แล้วก็พริกหยวกก็มีค่ะ ลองมาทำดูค่ะพี่น้องนะคะ วิธีการดับความเผ็ดของพริกหยวกนะคะ สำหรับคนบ่กินเผ็ดเลยค่ะพี่น้อง ให้เอาไปแช่กับน้ำเกลือเลยค่ะพี่น้อง ซาวๆ ขึ้นค่ะ มันจะซ่อยได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่พวกเย้านี่กินเผ็ดส่ำนี้บ่พออิหยังดอกค่ะพี่น้อง บ่มีความรู้สึกนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ กินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะพี่น้อง อาหารไทยง่ายๆ ค่ะ พริกหยวกผัดกระเทียมดองค่ะ